สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่โรงแรมอมารีบุรีรัมย์ <laughs> เสื้อคุณสามีซื้อให้ ไปค่ะ รีวิวห้อง 1109 นะคะ อยู่ใกล้สระว่ายน้ำ นี่เลยค่ะ ไปดูข้างในกันค่ะ เปิดประตูเข้าไป มีตู้เสื้อผ้านะคะ ห้องน้ำสะอาดนะคะ ของใช้ของเรานั่นเองค่ะ แฟบกับยาสระผมเอามาเองนะคะเพื่อนๆ มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ shower ฝักบัว ห้องน้ำสะอาดนะคะเพื่อนๆ รอบนี้ให้คุณสามีนอนด้านซ้าย พัดนอนด้านขวา สองตายายนอนเตียงใหญ่ นอนห้องริมค่ะ มีโซฟาให้นั่งเล่นนะคะ สามารถมองออกไปเห็นสระว่ายน้ำนะคะ อยู่ติดสระว่ายน้ำเลย เปิดประตูหลังไปค่ะ นี่นะคะสระว่ายน้ำ เปิดประตูหลังไป ไปค่ะ ไปดูสระว่ายน้ำอีกแล้ว สองตายายมานั่งเล่นนั่งตากแดดอาบแดดตรงนี้ค่ะ น่าอยู่มากเลยนะคะเพื่อนๆ มีเตียงให้นอนอาบแดดหกเตียงค่ะ มีร่มสีส้มให้ แล้วก็มีเปลใหญ่ให้ด้วยนะคะ นั่งเล่นนั่งพักผ่อนได้เลย สระว่ายน้ำน่าว่ายน้ำมากเลยค่ะ พัดมาว่ายน้ำสองรอบกับคุณสามีนะคะ เมื่อวานไปวัดมาก็ไม่ได้ว่ายเหนื่อยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูห้องอื่นๆ อันนี้จะเป็นข้างหลังห้อง 1109 ห้องที่เราพักกัน 1108 ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ 1107 นะคะ ด้านหลัง มีเก้าอี้ นั่งดื่มนั่งทานได้ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ How do I look นะคะ เสื้อตัวนี้คุณสามีซื้อให้เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวยค่ะ